ยังโอมว้า motherfucker สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGครับพักสมองกับน้องปิดหูน้ำลายกระเด็น <laughs> ยังไม่ทันเริ่มเลยกูน้ำลายกูกระเด็นเลยฮะ <laughs> พักสมองกับน้องปิม139ปรบมือจ้า แอบเขินเบาๆครับผมกับการเปิดรายการพร้อมกับแจกน้ำลายท่านผู้ชม <laughs> ทำไมวะทำไมวะน้ำลายผมเนี่ยมันกระเด็นได้ตลอดเลยผมอ่านคอมเมนต์นะเว้ยเฮ้ยพี่ปิมน้ำลายกระเด็นอีกแล้วคืออาจจะเป็นคนพูดจาเสียงดังผงผางอะไรอย่างงี้น้ำลายมันเลยพุ่งฮะ <laughs> หัวเราะกบเกลื่อนไปงั้นแหละ นะครับก็ติดตามข่าวสารนะครับผมคุณ แตงโมนะครับนิดาหูมาทั้งอาทิตย์เลยแล้ววันศุกร์นะครับรายการโหนกระแสโอ้โห คุณแม่ของคุณแตงโมนะครับก็ไปออกรายการพร้อมกับให้สัมภาษณ์โอ้โห ผมไม่ต้องพูดแล้วกันนะครับหลายๆคนน่าจะมีความรู้สึกนึกคิดคล้ายๆกับผมผมถึงกับเดินไปหาแม่แล้วแบบแม่ถ้าผมเป็นอะไรไปเนี่ยเงินเท่านี้สำหรับแม่แม่ว่าไงแม่บอกก็ดีนะ <laughs> หยอก ไม่อยากให้เครียดครับผมอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมอยู่ในรายการพักสมองผมก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเครียดนะครับก็พักสมองกันนะครับตามชื่อรายการบางคนเนี่ยติดตามข่าวสารมาทั้งอาทิตย์นะครับผมโอ้โหตาเตอเนี่ยดำหลุมตาเบ้อเร่อเลยก่อนจะเริ่มรายการนะครับผม ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่
ก็ต้องถอนมันทิ้งกันนี่ ไป
โอ้โห ก็ยุ้ยรักผัวทุกคนไง ต้องอย่างนั้นนะคุณยุ้ย จะไปสัญญาจะไปบอกรักใครแค่คนคนเดียวเนี่ย มันบ่แมน <laughs> ยุ้ยก็เลยส่งต่อความรักให้กับผัวทุกคนเลยฮะรักนะจากยุ้ย <laughs> Everything จิกาเบลฮะ มีใครรู้จักช่างแอร์เก่งๆไหมจะจ้างมาล้างแอร์ กูไม่รับละคนหนึ่ง <laughs> มีมนี้เคยเล่นแล้วฮะแต่ชอบฮะสกายโพ <laughs> ท่านผู้ชมคิดสภาพดีฮะท่านผู้ชมทำงานล้างแอร์แล้วต้องไปล้างคอมเพรสเซอร์แล้วเจอลังขนาดนี้ฮะ <laughs> ตุยฮะตุย จริงๆนุ้ยผมเนี่ยมีเพื่อนที่เขาแบบเป็นพนักงานเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างร้านล้างแอร์ซ่อมแอร์ติดตั้งแอร์อะไรแบบเนี้ยนะครับเขาบอกเคยเจอแปลกๆเคยเจอแบบเหมือนในหนังเลยอ่ะนั่นแหละช่างแอร์เหมือนเลยเคยเจอแบบผู้หญิงมาพูดอะไรแบบเนี้ยมันเคยเจอเว้ยผมบอกแล้วยังไงอ่ะปิมมันก็ไม่ได้ปะวะมึงแบบเราไม่ได้ไปรู้จักเขา เป็นกูหน่อยเถอะ จะขยี้เสียฟองเธอ แล้วเมียกูดูทุก part ด้วยพักสมอง มุกจะเมีย มุก เลิกกันเถอะทำไมอ่ะก็เวลาเธอชงโอวัลตินให้เรานมข้นมันชอบติดก้นแก้วอ่ะแล้วไงอ่ะเราก็เลยชอบคนใหม่นี่อะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรของมึง ชอบคนใหม่แม่งอ้างโอวัลตินฮะ มึงเป็นอะไรของมึงมึงเป็นอะไร มึงควรตีนกู กดแชร์ฮะ แล้วเจอภาพนี้ ไหลกูกระตุกเลยฮะ ชอบพี่คะยอมเป็นแฟนกับหนูเถอะถ้าเป็นแฟนกับหนูนะหนูจะเปย์พี่เองใจเย็นๆน้องหนูได้เงินไปโรงเรียน100หนูให้พี่70หนูเอาไว้กิน30 บาทพอปล่อยพี่ไปเถอะหนู80ได้ไหมอ่ะหนูเหลือ20ไว้กินก็ได้ โอ้โหไอเด็กนี่มันใจสู้นะ ใจเองมันสู้เองสู้มาตลอดเลย บ้านนี้หมาดุโอ้โหสภาพ นี่กูเดินเตะก็ตายแล้วนะ นี่อาจจะเป็นลูก นี่อาจจะเป็นลูกไงตัวเล็กๆเนี่ยคือลูกแต่ตัวข้างในเนี่ยใหญ่กว่านี้หน่อยนึง นายโดนไล่ออก ผมทำอะไรผิดนะครับ เดี๋ยวนี่มึงไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่ามึงทำอะไรผิด ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวันนี้มีมโคตรดีเลยมีมแม่งดีจัดมาเนี่ย โอ้ยขี้มุกไหลเลยเนี่ย โอ้ยยิ้ม น้ำตาก็ไหล โอ้โห ก็ไม่รู้สิคะไม่คิดว่ากู้ภัยทางน้ำเนี่ยจะมาทางบกคิดว่าจะมาทางน้ำ <laughs> มึงคิดว่ากู้ภัยทางน้ำเขาเป็นอควาแมนเหรอฮะเขาเป็นนางเงือกเหรอที่เขานอนใต้น้ำนอนกับสาหร่ายนอนกับปูมึงคิดอย่างนั้นเหรอ ฮะ กูอ๋อ แล้วคือไงมึงโทรไปหาเขาเขาปากการังมารับเป็นโทรศัพท์ฮัลโหลสวัสดีครับกู้ภัยทางน้ำยินดีให้บริการมึงคิดว่าเป็นอย่างนั้นน่ะกูต่อยมึงทีหนึ่งได้ปะขอตรงดั้ง <laughs> ชื่อไม่เหลือเชื่อว่ะแม่ คนขี้เหงาอ่ะเนาะ <laughs> ได้ดูข่าวไหมวันนี้ ไหนว่าไง <laughs> เคยเจอแต่จับเข่าคุยฮะอันนี้จับเข่า <laughs> พร้อมกับแคปชั่นสำหรับคนขี้เหงา <laughs> ซ่อนนะคะใครก็ได้ทักมาจีบหน่อย เงาทักครับค่ะมีอะไรค่ะจีบได้ไหมครับไม่ค่ะไม่รู้จักกันจะชักทำไมมันไม่มารยาทพ่อแม่ มาชังชอรือเขาบอกนี่คือเจ็บคอ พ่อขุนรามไม่ถูกใจสิ่งนี้ฮะ นี่มึงเข้าฝันให้พี่อย่างนี้เหรอฮะ แล้วเล่นตัวซะด้วย อันนี้ยักษ์สา อันนี้ยักษ์คิ้วส่วนเธอยักษ์นะ อุ๊ยน่ารักอ่ะขอจำไปเล่นกับแฟนนะ thank you <laughs> คุณนึกมุกตั้งนาน มันจำไปเล่นกับผัวฮะเบิกฮะ ชั่ว ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพให้ถูกต้อง อันไหน อันไหนอ่ะ อันไหนคือสีเขียวอ่ะ ไอ้ต้นฉบับอ่ะอาจจะเป็นสีฮะแต่พอซีหลอกเรียบร้อย จะตอบยังไงล่ะ ยังโอมว้า motherfucker ยังแจ๊ดฮะ อันนี้จริงไหมยังโอมเฮ้ย ไอ้เหี้ยจริงว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วยังเหมือนอ่ะ โอ้ไม่ไหวแล้ว ยังไม่ได้นอนจะ10 โมงเช้า สีหน้ากูที่กินชาบูอิ่มแล้วนึกได้ว่ากูกินอาหารตามสั่งหน้าปากซอยก็อิ่มเหมือนกันนี่ว่า399ได้หลายมื้อเลยอะ ได้กะเพราไก่ไข่ดาวเจ๊นวลได้ทั้ง10 กล่องแน่ ครับ ไม่ต่างกันครับพี่สรยุทธ์ครับ เอาจริงในหัวผมยังวนเวียนเรื่องที่คุณแม่พูดอยู่เลยนะ แบบ แม่งคือโอ้โหไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงเลยคุณผู้ชมแบบมันไม่ไหวจริงวะไม่สำคัญหรอกว่าตอนรวยอ่ะเราจะอยู่กับใครสำคัญที่ว่า ตอนไหนกูจะรวย <laughs> จริง จริงกูไม่เคยสนเลยว่าตอนแบบตอนรวยอ่ะกูจะอยู่กับใครอ่ะกูสนแค่ว่าเมื่อไหร่ กูจะมีคำว่ารวยฮะ ใครรวย ใครรวยอ่ะ ขนาดชวนยังหลีกภัยแล้วมึงเป็นใครอ่ะไม่หลีกกูอย่าโลก ไอ้หนุ่ม เอ็งห้าวไปเปล่า มึงเป็นใคร ฮะถึงมึงจะไม่หลีกกูอะ เด็กอะเจอจะตบให้ เมื่อมีคนล้อว่าของคุณเท่าหนอน แล้วไงวะ แล้วไงวะ เอาไง แขนเท่าหนอน เลิฟๆ ได้กินบูดเลยฮะ น้ำมันแดงมา ซื้อกับข้าวกับปลาเนี่ยดูกันให้ดีๆนะบางทีอาจจะลืมไว้บนรถนะ แย่นะ เอาปากกามาวงเลยฮะไม่เหมือนตรงไหนฮะ ไม่ต้องไปเสียเงินเติมในเกมชีวิตจริงมันก็มีฮะ มันต้องอย่างงั้นไอ้หนุ่มโอ้โห หนังชีวิตเลยฮะ รีเทนเนอร์บนล่าง ไม่ต่ำกว่า 6,000 ฮะ เอ๊ะหรือเราจะ จกขึ้นมาและล้างด้วยไฮเตอร์ดีนะ แต่มันแพงนะต้องถามว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมอ่ะคนที่ใส่รีเทนเนอร์เนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเอาไงดี ตอนกูยังไม่ทักแล้วพอกูทักไป <laughs> แม่งออฟดี มึงออนเขียวมาทั้งวันกูตั้งใจกูทำใจกูรวบรวมความกล้า ทำไรอ่ะ แม่งออฟใส่ฮะ อันนี้คือมากกว่า4ป่ะ แต่ดึงอันเนี้ย เราเป็นได้ป่ะก็ได้นะเพื่อนรัก มากกว่าเพื่อนเท่ากับเพื่อนรักนะ ช็อตนี้ต้องมีคนร้องไห้แล้วนะใครดูคลิปนี้อยู่นี่ต้องร้องไห้แล้วนะต้องน้ำตาไหลด้วยแล้วนะ ณร้านขายรองเท้าแห่งหนึ่งไซส์นี้พอดีเท้าผมเลยฮะผมเอาคู่นี้ลูกโตขึ้นทุกวันซื้อเผื่อไว้หน่อยลูกครับแม่ นี่กายกูใส่ยันตายแล้วมึงเนี่ย ทำไมวะ ทำไม เผื่อไปเกิดชาติหน้าให้ใส่ด้วยนะ เออ เออ อู้เออ มึงว่าลูกแพนด้าแม่งรู้สึกยังไงวะ ไอ้เหี้ยใจจะขาดเลย เอา พอคลิปนี้พอละ โอ้ยยังน้ำลายไหล นี่ขอบคุณมาก อย่างที่บอกฮะรายการพักสมองเนี่ยมันไม่มีสาระปนอยู่แล้วอ่ะมันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วรายการเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหาแบบอะไรถูกอะไรผิดไปหามันไม่ได้อะไรครับมันไม่มีอะไรจริงๆ เจอกันนะ